ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม อันนี้ต้องเตือนสายมูกันหน่อย แน่นอนว่าสายมูชอบเดินทางไปไหว้พระตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะ
แล้วช่วงนี้ปีใหม่ด้วยนะ
ถูกต้อง
ไปขอพรกัน
ไปขอพรเพื่อความสิริมงคลกันโดยเฉพาะโบราณสถานคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ที่อยุธยาตอนนี้มีการออกมาเตือนนะจากผู้ว่าเนี่ยบอกว่าเวลาที่ไปอย่าทำแบบนี้นะฮะ
อืม
อย่าไปเอาซากโบราณสถานแบบนี้ฮะอิฐหรือว่าหินที่มันหลุดออกมาแบบนี้เนี่ยเอามาก่อเป็นลักษณะคล้ายๆเจดีย์แบบนี้เพราะเสี่ยงต่อการที่บางคนเนี่ยเข้าใจผิดไปเซาะจากกำแพงออกมาและเอามาตั้งแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ไปทำลายเลยนะ นี่คือการทำลายและมีความผิดนะคะ
ใช่ มีความผิดตามกฎหมายด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
คือภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคืออยู่ที่ปราสาทนครหลวงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชม มีประชาชนสายมูบางคนเนี่ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะฮะเอาก้อนหินหรือว่าชิ้นส่วนเศษฝาผนังของโบราณสถานเนี่ยมาเรียงวางซ้อนกันแบบนี้ ลักษณะคล้ายๆกับเจดีย์คุณผู้ชมเขามีความเชื่อฮะบอกว่าการที่เอามาเรียงเป็นเจดีย์ลักษณะสูงๆแบบนี้เนี่ยคือเพื่อให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อของชาวต่างชาติ
อืม
โดยมีการเอามาเรียงแบบนี้ยิ่งสูงยิ่งดี
ค่ะ
เออเราเคยเห็นหลายที่ที่แบบว่าบางคนไปตามถ้ำไปตามเขาแบบนี้เขาจะเอาหินน่ะมาเรียง แต่ว่าตามโบราณสถานแบบนี้ยังไม่เคยเจอ นี่เคยเจอที่แรก
คือมันเป็นความเชื่อส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศเนาะ เกาหลี จีน ญี่ปุ่นนะคะ บางทีเขาจะจัดสถานที่ให้เลย แล้วเอาหินพวกนี้มาเรียง เรียงเป็นเจดีย์ แล้วอธิษฐานไป
ครับ
ถ้าคุณเรียงยิ่งสูง อธิษฐานไปก็ถือว่าคุณจะขอพรได้ประสบความสำเร็จแต่แบบนี้มันไม่ใช่ไง
ใช่ อันนี้มันไม่สมควรทำ
มันเป็นโบราณสถานไง
ใช่และจุดที่เขามีการเอาไปเรียงแบบนี้เนี่ยคืออยู่ที่บริเวณชั้นสองของปราสาทและก็อยู่บริเวณด้านหลังด้วยคือเหมือนเรียงในจุดที่ลับตาคนน่ะ
ค่ะ อา
เอออันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือด้วยจุดประสงค์อะไรเขาก็เลยมีการออกมาเตือนแบบนี้เพราะกลัวว่าบางคนจะเข้าใจผิดมีการไปเซาะออกมาจากกำแพงเลยถือว่าเป็นการทำลายโบราณสถานด้วยนะคุณผู้ชมฮะซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยและที่สำคัญคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าอยากจะช่วยให้กันให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลหน่อยเพราะว่าอายุก็เก่าแก่กว่า
ค่ะ อืม
สี่ร้อย ปีแล้วด้วยนะฮะ
มันเสียดายนะคะ ก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุด ตอนนี้สั่งการเลยเจ้าหน้าที่เอาป้ายเลยค่ะ ป้ายไปติดเลยเป็นระเบียบของกรมศิลปากร ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้ทราบเลยว่าคุณห้ามไปดึงพวกเศษก้อนหินหรือแกะชิ้นส่วนของตัวปราสาทมาเรียงแบบนี้เด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนฟังให้ดีนะคุณผู้ชม ฝ่าฝืนคุณจะมีความผิดตามพรบ พรบโบราณสถาน โทษทั้งจำและปรับนะคะ และตอนนี้ก็คงต้องประสานกับตำรวจในพื้นที่ฝ่ายปกครอง ดูแลความเรียบร้อย แล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวค่ะ
เนี่ยนะครับ เราก็มาดูแล้วว่าเป็นอิฐที่ ผุก่อนที่หลุดมานะครับ เพราะปราสาทนครหลวงเนี่ยสร้างมาเกือบจะสี่ร้อยปีแล้ว มันก็มีอิฐต่างๆที่ หลุดร่วงไป
มันก็คือเป็นเศษที่นักท่องเที่ยวเขาเอามาเรียงมาตั้งนะครับ
อ่าใช่ครับเป็นเศษเป็นเศษที่อย่างเงี้ยฮะเป็นเศษที่มัน หลุดมานานแล้วนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เอามาตั้งตั้งไอ้ที่จะไปแกะ ใหม่เนี่ยก็คงไม่ได้ครับเพราะมันแน่นแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วผมก็มั่นใจว่านักท่องเที่ยวก็ทุกคนก็คงรักมรดก ของประเทศชาติเหมือนกันนะฮะผมก็ตอนนี้
อืมเพราะฉะนั้นเวลาจะมูที่ไหนอะไรยังไงก็ต้องมูแบบมีสติกันด้วยนะฮะ
อืมก็ คือบางเห็นเขาทำปุ๊บก็ทำตามไงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้หรือยังไงถ้าเกิดว่าอยากจะทำสร้างเป็นโซนเลยไหมคะ
ใช่ ครับ เออ
อาจจะหารายได้เข้าทางจังหวัดก็ได้นะเป็นไอเดียใหม่ๆอาจจะเอาปรับอิฐแล้วก็ขายแล้วก็สร้างเป็นโซนเรียงเจดีย์ไป
ถูกต้อง ใช่
ตามความเชื่อมันก็อาจจะสร้างรายได้เข้าจังหวัดอีกทางหนึ่ง
ถูกต้องมูได้แต่ต้องไม่ทำลายโบราณสถานด้วยนะฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ